เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณอยู่กับ Romdang Channel นะฮะ อยู่กับเกม Let's School Homeroom นะครับผม part ที่ 2 กันแล้วนะฮะ ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ช่องกันด้วยนะครับผม เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆนะฮะ โอเค หลังจาก part ที่แล้วนะฮะ เราได้อธิบายเกี่ยวกับระบบการเล่นเบื้องต้นของเกมนี้ไปนะครับผม โดย part ก่อนเนี่ยเราได้สร้างสิ่งที่จำเป็นไปนะครับผม ในส่วนของ part นี้นะครับผมเราจะมาดูระบบเกี่ยวกับการวิจัยนะฮะ ซึ่งแน่นอนครับผมในการเล่นเกมนี้เนี่ยนานๆไปนะครับ มันจะมีในส่วนของความต้องการนะฮะของครูบาอาจารย์นะครับผมหรือว่าแม้กระทั่งของนักเรียนนะครับผมว่าต้องการอะไรต้องการสิ่งใดนะครับผมซึ่งความต้องการเนี่ยมันจะอยู่ในส่วนของ งานวิจัยทั้งหมดเลยนะฮะว่าเขาต้องการอะไรบ้างนะครับผม อย่างเช่น ผมคาดเดาไว้ว่าเร็วๆนี้เนี่ยเขาต้องการในเรื่องของอาหารนะครับทำไมถึงคิดว่าต้องการอาหารนะฮะ เพราะว่าในเวลาเรียนเนี่ยมันจะมีช่วงพักเบรกใช่ไหมฮะ ก็คือ lunch break นะครับผม ใช่แล้วฮะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีในส่วนของโรงอาหารเลยนะครับผม หรือว่าร้านขายอาหารเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาทำการ research ในส่วนของ food tent ตรงนี้นะครับ research ยังไงก็คือกดไปเลยนะครับผมเขาก็จะเขียนบอกไว้ว่าใช้เวลา 0.4 วันนะฮะ แต่ถ้าเราอยากให้การ research เนี่ยไวขึ้นนะฮะ เราสามารถที่จะเพิ่มจำนวนอาจารย์เข้ามาวิจัยได้นะครับผม อันดับแรกนะฮะ เราต้องรับสมัครอาจารย์เพิ่มนะครับผม เข้าไปที่ Recruit ซ้ายล่างตรงนี้เลยนะครับผม แล้วก็ไปในส่วนของอาจารย์นะฮะ โดยปกติเนี่ยทุกๆ 5 ชั่วโมงนะครับผม มันจะมีอาจารย์เข้ามาสมัครงานที่โรงเรียนเรานะครับผมจะเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ เราก็ดูนะครับผมว่าค่า research อันนี้เนี่ยมันเยอะพอตามความต้องการของคุณหรือเปล่านะครับ ก็คือง่ายๆว่าค่านี้เนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีนะครับผมทำให้เราวิจัยได้เร็วขึ้นนะฮะประมาณนี้ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นอาจารย์ที่สอนวิชาวิทยาศาสตร์มากกว่านะครับผมจะมีค่าวิจัยนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ ระบบก็ไม่มีอะไรมากนะในส่วนของการวิจัยตรงนี้นะฮะ แล้วตอนนี้นะฮะเราก็ได้ทำการ research ในส่วนของ food tent เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าไอ้ food tent เนี่ยมันสร้างกันยังไงนะฮะอันดับแรกนะฮะเราเข้ามาที่ build เลยนะครับผมสังเกตได้ว่าในตรง facility เนี่ย มันจะมีในส่วนของ mess hall เข้ามานะฮะก็คือในส่วนของโรงอาหารขนาดเล็กนะครับผมที่เราได้ research เข้ามาเมื่อกี้นะฮะเมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บเขาจะบอกว่าต้องการพื้นที่อย่างน้อยเนี่ย18นะฮะ18 area นะครับผม18 ช่องอะไรประมาณนี้ และต้องสร้างนอกอาคารเท่านั้นนะครับผมสังเกตได้ว่ามันจะเป็นกรอบสีเขียวข้างนอกอาคารนะฮะข้างในอาคารไม่สามารถที่จะสร้างได้นะครับผมประมาณนี้เราก็หาทำเลดีๆนะครับผมในการสร้างเลยงั้นเดี๋ยวเราไปวางไว้ตรงข้างหลังละกันนะครับผมเพราะว่ามีประตูเข้าออกเนาะจัดโซนง่ายๆครับเพราะว่าในอนาคตเนี่ยมันจะต้องมีโรงอาหารเข้ามาอยู่แล้วนะฮะเราไม่จำเป็นต้องสร้างใหญ่มากก็ได้นะครับผมในส่วนของ food tent ตรงนี้เนาะ โอเค ประมาณนี้นะฮะสำหรับ food tent ของเรานะครับ ทีนี้ทำยังไงให้โรงอาหารเปิดนะครับผมสังเกตได้ว่ามันขึ้นว่าโค้ดอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือมันยังไม่มีคนเฝ้าเต็นท์อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วใครจะมาเฝ้าเต็นท์ในส่วนของโรงอาหารนะครับ ก็คืออาจารย์นั่นเองนะฮะเราก็กดบวกตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกใครสักคนนะฮะเข้ามาเฝ้าเต็นท์นะครับผมตอนนี้เนี่ยอาจารย์ก็ทุกคนมีหน้าที่หมดเลยนะครับผมเราก็กดไปที่ recruit อาจารย์เลยก็ได้นะครับ แล้วก็รับสมัครอาจารย์เข้ามาใหม่นะฮะผมคิดว่าผมจะเอาคนนี้มานะครับผมลูคัสโจนเพราะว่ามีในส่วนของการ training เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ เดี๋ยวจะบอกว่าค่า training เนี่ยเอามาทำอะไรนะฮะผมกด recruit เลยแล้วกัน เข้ามาแล้วนะฮะเราก็กดบวกตรงนี้แล้วก็กดอาจารย์คนนี้เข้ามาทำหน้าที่ดูแลในส่วนของโรงอาหารตรงนี้ไปก่อนนะครับโอเคครับ ตอนนี้เรามาดูในส่วนของระบบ research กันต่อแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวผมจะมาพูดว่าอะไรเนี่ยสำคัญมากน้อยขนาดไหนนะครับ ในส่วนของการ research นะฮะ อันดับแรกนะผมเราควรสร้างโรงอาหารใช่ไหมฮะ ก็คือเราสร้าง food tent ไปแล้วนะครับผม อันนี้ก็โอเค เสร็จแล้วนะฮะ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ education นะครับ มันก็จะมีพวกวิชาอะไรพวกนี้นะฮะ แต่ละวิชาแต่ละวิชาเนาะ วิชาพวกนี้เนี่ยจะใช้ในส่วนของห้องเรียนคลาส2นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยห้องเรียนเราเนี่ยมันเป็นคลาส1อยู่นะครับผม สังเกตที่ตรงตัว i สีเขียวนี้นะฮะ ก็คือคลาส1นะครับผมทำยังไงจะขึ้นเป็นคลาส2นะฮะ ก็คือเกมนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนของการสอบด้วยนะครับผม เมื่อเสร็จสิ้นการสอบนะครับผมมันก็จะ ทำการประเมินผลคะแนนสอบของนักเรียนอะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็ประเมินผลโรงเรียนอะไรพวกนี้นะฮะว่าอยู่ ranking เท่าไหร่นะครับผมเมื่อสอบเสร็จแล้วปุ๊บห้องเรียนเนี่ยมันจะสามารถอัพขั้นไปเป็นขั้น2นะฮะสังเกตที่ตรง current year นะฮะตรงนี้เป็นเกรด1อยู่นะครับผมก็คือห้องเรียนคลาส1นะฮะเมื่อมันเลื่อนขั้นแล้วเนี่ยมันจะมีเกรด2เข้ามาให้กดเลือกนะครับผมและเราสามารถปรับให้ห้องเรียนตรงนั้นเนี่ย เลื่อนเป็นเกรด2หรือเกรด1ได้นะครับผมตามใจชอบเลยนะฮะไว้สำหรับนักเรียนที่มีผลการสอบที่ไม่ดีอะไรประมาณนี้หรือสอบตกนะครับซึ่งคนสอบตกเนี่ยมันจะมาอยู่ตรงที่ estimate fail ตรงนี้นะฮะก็คือเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะเรียนในส่วนของคลาส2ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็ต้องมาจัดตารางเรียนเนี่ยให้เหมาะสมกับคลาส1นะครับผมเพราะว่าคลาส2เนี่ยตารางเรียนมันจะอัปเกรดเป็นวิชาใหม่พวกตรงนี้เลยนะครับผมไว้เดี๋ยวใกล้สอบแล้วเราค่อยอัพก็ได้นะฮะในส่วนของวิชาอะไรพวกนี้นะครับต่อมานะครับในส่วนของ management นะฮะจะมีพวก staff break room นะฮะในส่วนนี้เดี๋ยวรอพวกเหล่าอาจารย์นะฮะบ่นว่าต้องการห้องพักอะไรพวกนี้ก่อนก็ได้นะครับผมแล้วเราค่อย research นะฮะตรงนี้ยังไม่ค่อยรีบเท่าไหร่หรือถ้าว่างเนี่ยก็ research ได้เลยนะครับประมาณนี้ ต่อไปจะเป็นในส่วนของ School Reform นะฮะ ก็ตามชื่อแล้วผมว่ามันคือการอัปเกรดโรงเรียนนะครับผม มันก็จะปลดล็อกในส่วนของของตกแต่งกำแพงหน้าตรงหน้าต่างอะไรพวกนี้ทำให้โรงเรียนเราดูดีขึ้นนะฮะ สุดท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของการว่าจ้างพนักงาน research นะครับ หรืออาจารย์เข้ามาวิจัยนะครับ ตอนนี้เนี่ยแต้ม research ของเราเนี่ยค่อนข้างต่ำนะฮะ มันเลย research ได้ช้าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ไปทำการรับสมัครอาจารย์มาเพิ่มนะฮะ รอบนี้มีอาจารย์ศิลปะเข้ามาไวฮะ เดี๋ยวเราจ้างคนนี้ก่อนละกันนะครับ แล้วก็จ้างคนนี้อีกคนนะฮะโอเคนะครับ เมื่อเราจ้างมาแล้วนะฮะ จะทำยังไงให้อาจารย์เหล่านั้นเนี่ยที่เราจ้างมามาอยู่ในห้อง research นะฮะ เราก็ไปที่ห้อง research เลยนะครับผม แล้วก็เข้าไปที่ staff นะฮะ กดที่ Researcher ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เลือกอาจารย์ที่เพิ่งจ้างมาเมื่อกี้นะครับก็มีคนนี้นะฮะแล้วก็คนนี้นะครับผม สังเกตได้ว่าเมื่อเรายิ่งจ้างอาจารย์เยอะนะฮะจะมีแต้มค่าการบริหารในส่วนของห้องวิจัยเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับผมซึ่งเดิมทีเนี่ยมีอยู่6นะฮะก็คือ stat ของคนนี้นะครับผมที่เป็นหัวหน้านะฮะจะมีค่าการบริหารเนี่ยอยู่ที่6นะครับผมเราก็ต้องทำการ up level ค่าการบริหารนะฮะให้ครอบคลุม15หน่วยตรงนี้นะครับผมกดบวกตรงนี้เลยนะครับบวกไปเรื่อยๆนะครับ โอเคประมาณนี้ถือว่าโอเคแล้วนะฮะมันก็จะไม่เกิดปัญหาในเรื่องของด้านการบริหารนะครับแต่ก็ระวังนะฮะอย่าให้ในส่วนของค่าบริหารรวมเนี่ยเกิน50นะครับผมโอเคเนาะ เมื่อกี้ผมสังเกตเห็นนะฮะตรงนี้นะครับผมขอเสริมให้ละกันนะฮะตรงนี้คืออะไรนะครับผมตรงนี้เป็นเรียกได้ว่า Certificate นะฮะหรือเรียกว่าใบรับรองนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะฮะจะเป็นค่า stat ส่วนตัวนะฮะก็คือแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้นะครับผมดูได้เลยนะฮะเข้าไปที่อาจารย์นะฮะแล้วก็ไปที่ Certificate นะครับผมสังเกตได้ว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้มีไอ้พวกนี้เหมือนกันทุกคนนะครับผมอย่างเช่นมิสซิลินจะมีในส่วนของใบรับรองด้านการสอนวิชามนุษยศาสตร์นะฮะแล้วก็ใบรับรองด้านการเหมือนจะเป็นด้านการจัดการนะครับผมตรงนี้นะฮะซึ่งคนนี้เนี่ยสามารถที่จะนำมาเป็น head ของห้องผู้จัดการได้นะฮะก็คือห้องนี้นะครับผมส่วนตัวเรานะฮะล่มเลสนะครับผมตั้งแต่แรกเนี่ยเราให้เขาเนี่ยมาเป็นในส่วนของครูใหญ่นะฮะก็จะได้ใบรับรองการเป็นครูใหญ่นะครับผม Headmaster นะฮะประมาณนี้แล้วก็ผมได้ให้เขาเนี่ยไปช่วยสอนวิชาวิทยาศาสตร์ด้วยนะฮะก็จะได้ในส่วนของ Certificate อันนี้มานะครับผมแต่กว่าจะได้มาเนี่ยมันต้องผ่านการเขาเรียกว่าผ่านการ training เรื่อยๆนะครับผมก็คือค่า training เนี่ยมันจะยิ่งขึ้นไวตามที่ stat นี้เลยนะครับผม Training Capability นะครับพอเข้าใจเนาะอย่างเช่นคนนี้นะครับผมอาจารย์ลูคัสเนี่ยผมให้เขาเนี่ยไปทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารนะครับผมคนนี้เนี่ยก็จะได้ใบรับรองในส่วนของการบริการมานะฮะก็คือ Service Certificate นะครับผมในอนาคตเนี่ย มันจะมีในส่วนของโรงอาหารใหญ่มานะครับซึ่งโรงอาหารใหญ่เนี่ยต้องการหัวหน้าเชฟนะฮะและหัวหน้าเชฟเนี่ยต้องมีใบรับรองการบริการด้วยนะครับผมก็คือตรงนี้นะครับผม Service Certificate นะฮะเมื่อลูคัสโจนเนี่ยได้ใบรับรองมานะครับเขาเนี่ยสามารถที่จะเป็นหัวหน้าเชฟในอนาคตได้ประมาณนี้นะครับผมพอเข้าใจแล้วเนาะโอเคครับผมก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะฮะสำหรับเกม Let's School Homeroom นะครับผมวันนี้ก็ได้อธิบายเกี่ยวกับระบบการวิจัยนะฮะว่าต้องวิจัยส่วนไหนก่อนและหลังนะครับผมก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กันได้นะฮะ แล้วก็ได้อธิบายเกี่ยวกับในส่วนของห้องวิจัยนะครับผมว่ามีการทำงานยังไงนะครับผมก็ได้พูดไปหมดแล้วนะฮะหากใครยังไม่เข้าใจเนี่ยสามารถที่จะคอมเมนต์สอบถามได้ใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็สุดท้ายเนี่ยได้แถมในส่วนของใบรับรองนะฮะว่า มันเป็นยังไงอะไรยังไง มันมีหน้าที่ของมันยังไงนะครับผมในส่วนของ Certificate นะฮะหรือใบรับรองนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อคนที่สนใจหรือคนที่กำลังที่จะลองเล่นเกมนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะฮะ Romdang Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันนะครับไว้เจอกันใหม่ใน Let's School Homeroom Part ต่อไปละกันนะครับผมก่อนจากกันฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องกันด้วยนะฮะไว้เจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับ